ชุดดับเพลิงในราคาไม่เกิน 100,000 บาทนะคะ สวัสดีค่ะ หวานจาก Entech SR นะคะ ในวันนี้หวานจะมารีวิวนะคะ ชุดดับเพลิงในราคาไม่เกิน 100,000 บาทนะคะ โดยที่เราจะให้ตัวหมวกดับเพลิงนะคะ เป็นหมวกชนิดเต็มใบนะคะ มาพร้อมกับตัวแว่นตานะคะ และกระจังหน้าแบบฉากสีนะคะ ป้องกันความร้อนและก็ประกายไฟค่ะ ด้านหลังนะคะ มีผ้านอแม็กป้องกันความร้อนที่ต้นคอค่ะ ค่ะ ส่วนที่ 2 ก็จะมีเป็นตัวฮู้ดสำหรับคลุมศีรษะนะคะ ตัวนี้จะได้มาตรฐาน EN ความยาว 16 นิ้วค่ะ ต่อมาเป็นชุดดับเพลิงนะคะ ชุดดับเพลิงจะเป็นชุดที่ได้มาตรฐาน EN นะคะทำมาจากผ้า 3 ชั้น มีแถบสะท้อนแสงสามารถมองเห็นได้ในที่มืดนะคะ ด้านหลังจะมีห่วง DRD นะคะสำหรับช่วยผู้ปฏิบัติงานนะคะ ต่อมาจะเป็นถุงมือทำมาจากผ้านอแม็ก3ชั้นนะคะ ด้านในจะบุตัวเคฟลาป้องกันการบาดค่ะ ต่อมาจะเป็นรองเท้าดับเพลิงนะคะทำมาจากหนัง และด้านล่างจะทำมาจากยางนะคะ ป้องกันความร้อนและก็สารเคมีค่ะ ด้านหน้าของรองเท้านะคะ จะมีปุ่มหมุนปรับความกระชับของผู้สวมใส่ค่ะ และเอามาพร้อมกับกระเป๋าใส่ชุดดับเพลิงนะคะ เป็นกระเป๋าใบใหญ่นะคะสำหรับใส่ชุดดับเพลิงของเรา โดยชุดดับเพลิงของเราทั้งชุดค่ะ ที่เราจัดให้นี้ราคาไม่เกิน 100,000 หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อหวานตามเบอร์นี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ